ที่นี่คือ แคมปิ้งจระเข้แต่ไม่มีจระเข้นะครับคือป้าเขาเล่าว่าสมัยก่อนยุคนู่นเลยดึกดำบรรพ์เขาบอกว่ามีโพรงจระเข้อยู่แต่ตอนนี้ไม่มีใครเจอจระเข้ครับ แล้วตอนนี้ผมที่ผมมาวันนี้ก็คือวันเสาร์ มาถึงก็ประมาณหกโมงแล้วครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมาก เออมันประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา ฟ้าครึ้มตลอดวันนี้ไม่มีแดด น้ำก็พอโอเคนะครับลองมาดูน้ำกัน น้ำก็ประมาณนี้ครับ ใสอยู่ครับ เพราะป้าบอกว่าช่วงนี้น้ำลดไปสักพักแล้ว น้ำเพิ่งจะ ธรรมดาน้ำมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้จะกางเต็นท์ริมกลางน้ำได้เลย อันนี้ตอไม้ป้าบอกมาจากไหนไม่รู้ตอเบลเลอร์เทอร์เลยลอยมากับน้ำตอนที่น้ำท่วมหนักๆครับประเด็นเลยนะผมเอาเต็นท์มา แต่เต็นท์ผมมีแต่โครงเหล็กเนี่ยมาดูดิ เต็นท์ผมมีแต่โครงเหล็กแต่ไม่ได้เอาผ้าเต็นท์มา ชีวิตบัดซบมากดีนะครับเพราะป้าเขามีเต็นท์ให้ผมไว้ ให้เช่าได้ด้วย คือเต็นท์เล็กก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเต็นท์ใหญ่ก็ประมาณห้าร้อยบาท ที่ป้าเขาบอกผมมาประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคครับบรรยากาศนี้ ผมอยากแนะนำให้มากันเพราะว่ามันธรรมชาติจริงๆธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่มีใคร ตรงนี้ยังไงพี่แบงค์ทำไมมันส่วนตัวจังครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมันไม่มันเงียบ
เงียบอ่า
จะไม่มีผู้คนละจริงแล้วถ้าน้ำมันลดอ่ะคือมันจะเป็นทรายเลยนะ
ครับ อืม
ทรายเลย
อ๋อ
ช่วงนี้เป็นอันนี้ไงวันหยุดอาจจะมีผู้คนอยู่เงี้ยก็คือเลือกมาที่นี่ได้เลยอืม
อืม นะ
ใช่ครับปล่อยปล่อยมันแบบปล่อยไปสุดเลยเนี่ย
ใช่สุดมากเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนคืนมันจะมีอะไรผวาผวาหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีจริงๆครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับแต่คือเขาเหมือน คนแก่เนาะ
ครับ
เขาไม่ได้แบบไปทางโซเชียลเท่าไหร่แล้วคนก็ไม่ได้มาดันให้เขาไงไฟมาให้อยู่แล้ว
อ๋อ อืม ได้ครับ
แบตไม่หมด
โอเคครับผม
โอเคไว้เจอกันนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้ามาครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม อันนี้อันนี้คือชื่อว่าอะไรครับ
แคมปิ้งจระเข้หนู
จัมปิ้งจระเข้แต่ไม่มีจระเข้ใช่ไหมฮะ
แคม ไม่มีแคมปิ้งปักหมุดปักหมุดเรียบร้อย
<laughs>
แต่น้ำท่วมงวดที่แล้ว
อืม
ไฟออกหมด
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้มาได้ไงแต่ว่าน้ำแรงมาก
น้ำแรงน้ำแรง
แต่ถ้าฝนตกปุ๊บผมเข้าไปอยู่ตรงศาลาได้ใช่ไหมฮะ
ได้
อ๋อ ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับคือได้บรรยากาศมากครับป้าอันนี้ค่าค่าเช่าอะไรยังไงเท่าไหร่ครับ
คนละร้อยเองหนู
คนละร้อย
คนละร้อย
โอ้ถูกมากครับแล้วก็คือถ้าสมมุติเขาไม่มีเต็นท์
ก็มีเต็นท์ให้เช่า
มีเต็นท์ให้เช่าประมาณราคาประมาณเท่าไหร่มั้งครับ
มันมี สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็เท่าไหร่ครับ
อืม จะห้าร้อยแต่ค่าเข้าเออห้าร้อยนี่นอนได้สองคน
กับห้าร้อย อืมแล้วก็มีก็
สองคนก็ได้สามคนก็ได้นะจะจะเบียดกัน
อ๋อแล้วก็มีห้องน้ำใช่ไหมครับ
มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็มีข้างบนก็มี
อ๋อครับ
แต่ช่วงนี้น้ำมันท่วมแล้วเลยไม่กล้าโปรโมทเท่าไหร่เดี๋ยว งวดก่อนอ่ะลูกค้านอนตรงนู้นใช่ป่ะ
ครับ
น้ำมันมาที่หนึ่งเนี่ยมันมาทางนี้เลย
อ๋อเขาก็เลยรีบหนีกันเลย
โอ้โหเกือบ เขาเลยรีบหนีไงเราก็เลยไม่กล้าเสี่ยง
อืม แต่ตอนนี้ก็คือถ้าป้าก็เป็นคนพื้นที่เนาะก็คงรู้ใช่ไหมครับว่าช่วงนี้น้ำมาไม่มา
ช่วงนี้น้ำไม่มาถ้าฝนตกหนักๆอ่ะ
อ่า น่าถ้าช่วงช่วงฝนตกหนักผมก็ขึ้นไปข้างบน
น้ำมันจะมา งวดที่แล้วมันตกตั้งสองสามวันติดๆกันนะ
อ๋อมันก็เลยมา
ใช่
อืมโอเคครับ
เดี๋ยวจะดึงไฟให้
ได้ครับนี่ครับ
จ้ะขอบใจจ้า
ครับผม ครับได้บรรยากาศมาก อ่ะโอเค
ของป้าไม่ค่อยมีลูกค้าเราบางทีเขามาแค่สองคนเอง
อ๋อ
สองคนเขาก็นอน
อืม
คนที่มันเคยมานะนะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นถ้าผมมาผมก็มาที่นี่อีกรอบ
คน ถ้าถ้าคนไม่เคยมาเขาก็ไอ้นี่ไงเขาก็กลัว
ใช่ครับใช่ครับ
มันมันเงียบไง
มันเงียบไม่มีคนเลย
เนี่ยบรรยากาศคือที่ผมระหว่างทางที่ผมเข้ามาคือบรรยากาศดีมาก
ใช่ ใช่
ตรงนี้เงียบก็คือไม่มีอันตรายนะ
เออเออยังไง
ปัดกลางป่า
อ่ามันป้ากลางป่า
อย่างแรก ก็มีขนมปัง
อ่า
แฮม
อ่าฮะ
ไส้กรอก
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างต่อ
แล้วก็ซอสแล้วก็เอามาประกบกันอย่างนี้ไส้กรอกแบบมาครึ่งเห็นชีสไหืม
อื มอ ม
แล้วก็ประกบ
อืมแล้วทำไงต่อ
แล้วก็ กิน
ทำไงต่อ
กินเหมือน ฝรั่ง
งอก งอก ไอ้เหี้ย คำเดียวบอด
น้ำฝ
เดี๋ยวมา ชื่นใจสุ
ชื่นใจสุด
ดๆ
There's no going back.
Uh, she's a beast. I call her karma. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer.
ใช่เกี่ยว
<laughs>